ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่สอง ทฤษฎีบทเศษเหลือของเนื้อหาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ซึ่งเป็นการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสูงกว่าสองเนาะ ทีนี้เรามาต่อกันจากคลิปที่แล้ว เรามาดูตัวอย่างที่สองกันต่อ เขาบอกว่าให้นักเรียนใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือหาเศษเหลือที่ได้จากการหารพหุนาม สาม เอ็ม กำลังสี่บวก ห้า เอ็ม กำลังสามลบ m บวกด้วยสิบด้วยพหุนาม m ลบสอง ซึ่งเราจะให้ พี เอ็กซ์ เนี่ยคือพหุนามตัวตั้งคือ สาม เอ็ม กำลังสี่บวก ห้า เอ็ม กำลังสามลบ m บวกสิบ แล้ว x ลบ a เนี่ยเท่ากับพหุนามตัวหารก็คือ m ลบ a ซึ่งเราจะได้ a เนี่ยมีค่าเท่ากับสอง เพราะว่าตัวหารของพหุนามคือ m ลบสอง ซึ่งมันไปตรงกับรูปของ x ลบ a นะคะ เราจึงได้ a เนี่ยเท่ากับสอง เราก็ไปแทนค่าหาเศษเหลือของพหุนามตัวนี้เลยนะคะ เราจะได้ p สอง เท่ากับสามคูณด้วยสองยกกำลังสี่บวกด้วยห้าคูณด้วยสองยกกำลังสามลบด้วยสองบวกด้วยสิบทุกที่ที่เป็นตัวแปรเราจะนำสองไปใส่นะคะ เราก็จะได้สามคูณด้วยสองยกกำลังสี่ สองยกกำลังสี่ก็คือสองคูณกันสี่ครั้งใช่ไหมคะ สองคูณสองคูณสองคูณสอง สอง สองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก ดังนั้นเราจะได้สามคูณด้วยสิบหกบวกด้วยห้าคูณด้วยสองยกกำลังสามก็คือคูณด้วยแปดลบสองบวกสิบแล้วนักเรียนก็เอาสามเนี่ยไปคูณเข้ากับสิบหก สิบหกคูณสามได้สี่สิบแปดบวกด้วยห้าคูณแปดได้สี่สิบลบด้วยสองบวกด้วยสิบแล้วเราก็หาผลลัพธ์กัน นักเรียนก็จะได้สี่สิบแปดบวกสี่สิบได้เท่ากับแปดสิบแปด แปดสิบแปดลบสองเหลือแปดสิบหก แปดสิบหกไปบวกกับสิบได้เก้าสิบหก ดังนั้นนักเรียนจะได้นักเรียนจะได้เศษเหลือของพหุนามชุดนี้เท่ากับเก้าสิบหกนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามเขาบอกว่าใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือหาเศษเหลือที่ได้จากการหารพหุนามลบ ห้า x กำลังสามบวก x ลบเจ็ดด้วยพหุนาม x ลบสี่ เหมือนเดิมเราจะให้พหุนามตัวตั้งนะคะ px เนี่ยเท่ากับลบ ห้า x กำลังสามบวกด้วย x ลบเจ็ดแล้ว x ลบ a เท่ากับ x ลบสี่เราจะได้ a มีค่าเท่ากับสี่นักเรียนก็แทนค่าลงไป p สี่เท่ากับ ลบห้าคูณด้วยสี่ยกกำลังสามบวกด้วยสี่ลบด้วยเจ็ด ได้เท่ากับ ห้าลบห้าคูณด้วยสี่ยกกำลังสามก็คือสี่คูณกันสามครั้ง สี่สี่เป็นสิบหก สิบหกคูณ สิบหกคูณสี่ได้ได้หกสิบสี่ดังนั้นนักเรียนจะได้ลบห้าคูณด้วยหกสิบสี่บวกด้วยสี่แล้วก็ลบด้วยเจ็ด หกสิบสี่คูณห้าได้เท่าไหร่คะหกสิบสี่คูณห้า ห้าสี่ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง หกห้าสามสิบ สามสิบสองได้เท่ากับ ลบสามร้อยยี่สิบเพราะว่าข้างหน้ามันคือลบนะคะลบคูณบวกได้ลบนะคะบวกด้วยสี่ลบด้วยเจ็ด นักเรียนก็เอา สามร้อยยี่สิบเนี่ยบวกกับสี่นะคะได้เท่าไหร่คะได้เท่ากับลบสามร้อยสิบหก แล้วก็ไปลบกับเจ็ดใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยนลบเนี่ยกลายเป็นบวกบวกด้วย ลบเจ็ด ได้เท่าไหร่คะได้เท่ากับลบสามร้อยยี่สิบสาม นะคะได้ผลลัพธ์ลบสามร้อยยี่สิบสาม ฉะนั้นเศษเหลือของการหารพหุนามตัวนี้คือลบสามร้อยยี่สิบสามนะคะ